คันจิตใจเรามันมักเนี่ยมันก็ม่วนตั่วเฮ็ดสวนตื่นขึ้นมายามมื้อเช้าเห็นแนมเห็นผักงามงามมันก็ดีใจก็ม่วนเฮ็ดจิตใจเราเพลิดเพลินไปนำ เมื่อยมันก็พอสู้อยู่คันใจเรามัก
ครับ มีรายได้รายวันรายปีพร้อม
รายวันก็วันละประมาณ400 ถึง 500 บาทต่อวัน
ปานนั้นบ่ครับ สวัสดีครับ น้องน็อตพาพี่น้องมาเฮ็ดงานในร่มครับมื้อนี้ทำงานในร่ม เน้นสร้างรายได้รายวันรายปีครับผม เฮ็ดงานอยู่กับบ้านเลยครับผม โดยการปลูกผักหลากหลายเฮ็ดสวนผสมผสานครับ เป็นแปลงของคุณพ่อเสาสว่างแก้วครับผม พ่อเลาว่าดีกว่าไปเฮ็ดงานรับจ้างคนอื่นมื้อละ300ครับ เฮ็ดสวนในร่มแบบนี้ฮอดบ่เมื่อยซ้ำครับพี่น้อง นี่ครับเจ้าของแปลงคุณพ่อเสาสวัสดีครับผม
ครับ
ทำงานในร่มบ่ครับ
ทำงานในร่มแต่ไม่มีเวลาพัก
<laughs> หม้องเฮ็ดงานอยู่ข้างบ้านนำเนาะครับเนาะ
แม่นอยู่กลางบ้านเลย
<laughs> สบายใจดีบ่ครับพ่อครับ
โอ้อากาศดี ตื่นขึ้นค่ำมาเห็นผักงามๆก็มีแรงทุกคน
บ่ครับ
<laughs>
สารพิษก็บ่ได้ใช้
สารพิษก็บ่ได้ใช้ยาบ่ได้ฉีด
ครับ
ปุ๋ยก็ใช้ปุ๋ยคอก
ใส่ปุ๋ยคอกเอา
ใช้ปุ๋ยคอกกับปุ๋ยยูเรียเอาปุ๋ยอั่นเคมีหน่อยหนึ่ง
ครับใช้สารเคมีแต่ว่าบ่ใช้สารพิษ
แม่นใช้สารเคมีแต่บ่ได้ใช้สารพิษเท่านั้น
มีรายได้รายวันรายปีพร้อม
รายวันก็วันละประมาณ400 ถึง 500 บาทต่อวัน
ปานนั้นบ่ครับ
โอ้ก็ว่ามันเติบอยู่นั่นแหล้ว
<laughs> โอ
เช้าแลงเช้าแลงเด้
้ ครับ
ยามมื้อเช้าก็ไปตลาดในหมู่บ้านหนองยาว รอบค่ำมาก็ไปตลาดสี่แยก
ครับ
ของบ้านหนองยาวคือกัน
ไปตลาดบ้านหนองยาวนี่ล่ะว่าติครับ
แม่น
รายได้รายปีเราก็อยู่หลังบ้านเนาะพ่อเนาะ
แม่น
รายได้รายวันก็อยู่ข้างบ้าน
อยู่ข้างบ้าน
ปลูกผักผสมผสาน
แม่นโอ้ช่วงเจ้ามาช่วงผักคะน้างามๆไคแหม
ครับ
ผักคะน้ามันเบิด
<laughs>
มันเกิดบ่ทัน
ครับผม
มันดีกว่าไปซื้อผักอยู่นำมือแม่ค้าใหญ่เขามาขายอยู่เพราะกำไรเราก็บ่ได้ลงทุนหลายเราบ่ได้ลงทุนเป็นของเจ้าของเองเบิดทุกอย่าง
ครับ ครับ
เราปลูกเองขายเอง มันก็ดีกว่าเราไปลงทุนซื้อเขามาขายจั่งซี้นะ
อ๋อ เราได้ลงทุนอย่างเดียวคือว่าใช้ไปซื้อเม็ด
ไปซื้อ อั่น พันธุ์เขามาปลูก
ซื้อเมล็ดพันธุ์มาปลูก
แม่น
ครับ
ซื้อเว้าง่ายง่ายคือหัวหอมก็ไปซื้อเอาหอมแห้งเขามา
ครับ
มาไว้ปลูก เก็บไปปลูกเอา
ครับ
บาดนี้คือผักแนวอื่นเราใช้ในเราก็ต้องซื้อเอาในของเขามาปลูกคือกัน
ครับ
คือขึ้นฉ่าย คือพวกโหระพากะเพราก็ไปซื้อเอาในมันมากล้าไว้ แล้วก็จั่งมาแปะ มาเฮ็ดแปลงปลูกเอาซั้นนะ
บ่ต้องไปลงทุนอิหยังหลาย สบายใจเนาะพ่อเนาะ
แม่น คือแต่หัวข่ากับตะไคร้นี่เอาของเจ้าของมาปลูกขยายพันธุ์เอา
ครับ
ไปหาขอนำเขาเจ้า คันเราบ่มีเราไปหาขอเขาเจ้ามาปลูกซะก่อน ก็จั่งค่อยขยายพันธุ์เอา
มา ค่อยขยายพันธุ์เอา
แม่น
นี่ครับตะไคร้แบบงามเลยครับนี่ครับ
เห็นบ่ตะไคร้
ข่านี่กับตะไคร้นี่ก็ได้ขายอยู่คือกัน
ขาย
<laughs> ข้างบ้านนี่พื้นที่หลายปานใดครับพ่อ
เพราะ ประมาณเกือบ2ไร่อยู่ดอก
เกือบ2ไร่
เกือบ2ไร่
พ่อเฮ็ดแบบนี้ทั้งปีเลยบ่ครับ
แม่น เฮ็ดมาแล้ว4 ปีแล้วเดะ
โอ้ 4 ปีแล้ว กิโลละ80บ่พ่อ
ซี่หอมโลละ120
โอ้
หอมซี่หอมน่ะ
นะ ครับ ฤดูนี้นี่ผักมีราคาเลย
แม่น
ครับ บัดนี้เราขายเองนี่มีผักราคาตกบ่พ่อ ราคาถูกนี่มีบ่
ก็ฟังของพื้นตลาดเขาคือกัน ถ้าตลาดเขาขึ้นเราก็ขึ้นนำคือกัน
ครับ
เพราะว่าเราบ่ได้ไปขายเป็นกิโลนะ เราขายเป็น เราเฮ็ดแล้วเราสิเฮ็ดเป็นกำน้อยน้อยขายเอา
โอ้ มีกำน้อยกำใหญ่ว่าเถาะไปแต่ว่าเราบ่ต้องไปถืกกฎราคาคือผู้อื่น
แม่น แม่น
ขายเองพร้อม
ขายเอง
<laughs>
ส่วนมากว่าจะไปขายเองหลายกว่าไป อั่น หลายกว่าไปขายส่ง
ครับ
ไปนั่งขายเองไคกว่าไปส่งแม่ค้าใหญ่เขา
ครับ
ได้กำไรก็ได้หลายกว่ากันว่าง่ายง่ายซะ
ได้มีแต่กำไรล่ะส่วนใหญ่ว่าเถาะไป
แม่น
<laughs>
คือเราไปขายให้แม่ค้านี่ กิโลหนึ่งนี่เขาสมมุติเขาซื้อ120เขาสิซื้อเราอยู่80 บาท
ครับ
เขาสิไปขายกำไร40 บาท
โอ
ต่อกิ้โล บาดเราเอาไปขายเองเราได้เบิดติล่ะ เราบ่ได้หลุด
ได้เลย เบิดเลย เป็นของเราเบิดเลย
แม่น
<laughs>
บ่ได้ผ่านจากมือแม่ค้าใหญ่
โอ
เพราะว่าเรา
้
ปลูกเองขายเองก็สำบายใจเจ้าของ เพราะว่าเราบ่ได้ลงทุน
ครับ สำบายใจพร้อมบ่ได้ลงทุนบ่ต้องย้านไปขาดทุนหลาย
แม่น แม่น
บัดนี้เราปลูกผักอยู่ใน อั่น ผ้าสแลมจั่งซี้มันงามบ่ครับพ่อ
งามแหล้ว
ปลูกผักงาม
เพราะว่าหยังมันเก็บความชื้นได้โดนของดิน
โอ้
ดินบ่แห้ง หน้าดินบ่แห้งไว
ครับ
เพราะว่ามันป้องกันแดดได้เดะตัวนี้ป้องกันความร้อน
ครับ
สแลมนี่
ป้องกัน เว้าง่ายง่ายเลยเรานี่มาอยู่นี่บ่ร้อนเลย
แม่น บ่ร้อน บ่คือว่าเราอยู่กลางเดิ่นเดะ เพราะว่าสแลมมันกันความร้อนได้อยู่แล้ว
ครับ <laughs> เฮ็ดงานในร่มเนาะพ่อเนาะ
แม่น
บัดทีนี้พ่อบ่ใช้สารพิษนี่แมงมันบ่มากินผักพ่อบ่ครับ
ก็มียาแก้อยู่ตั่ว
ตัวใดครับพ่อ
ยาต้นยาสูบนี่ใบยาสูบเรานี่แช่น้ำหมักนั่นเห็นบ่นั่น
โอ้ เนี่ยยากันแมลงเรานี่ยืนเคอเนออยู่นี่บ่พ่อนี่
แม่น
โอ้ ต้นยาสูบนี่หมักฉีดเอาเองเลย
เอาใบไปหมักใส่น้ำ
มีส่วนผสมหยังแหน่พ่อครับไล่แมลง
ก็ว่าธรรมดานี่ผสม
เอาใบยาสูบไปผสมน้ำซื่อซื่อนี่
แม่นเราหมักใบยาสูบใส่ถังไว้มันมีถังหนึ่ง
แล้ว ครับ
เวลาเราสิฉีดเราจะเอาน้ำเพิ่มเอา
ง่ายง่ายเลย
ง่ายๆเอาเท่านั้นแหละสมมุติว่าน้ำ20ลิตรเราก็ใส่น้ำ15ลิตรตักเอาขันมาตักน้ำหมักยาใบยาไปใส่อีกจักขันหนึ่งพอประมาณ
เฮ็ดจั่งใดแหน่ครับพ่อ อ๋อ
20ลิตรพ่นเลย
ครับ เราเอาใบยาสูบไปหมักกับน้ำ
แม่น
โอ้ หมักเข้มข้นบ่พ่อ
ก็แล้วแต่โอกาสคือกันลางเทื่อมันจ่อบ่แรงก็ว่า15มื้อ20มื้อเราก็พ่นได้แล้ว
ครับ
ตัวมันมีอยู่3อย่างใบยาสูบใบสะเดาแล้วก็ใบยูคา
กับใบยูคานำ
แม่น
โอ
แต่ว่านี่มัก้แต่ใบยาสูบอย่างเดียว
ใบยาสูบซื่อซื่อก็ได้
ได้เพราะตัวนี้สิให้มันหอมกว่าใบตะไคร้
ครับ
หมักใส่กันเพราะว่าตัวใบตะไคร้เป็นสารไล่แมลงอยู่แล้วตัวความหอมของมันก็ได้
โอ้ ครับ ก็จั่งซั้นเลย
แม่น
โอ้โฮ ง่ายง่ายเลยเนาะพ่อเนาะ
แม่น
มีผักไปขายอย่างละเล็กละน้อย
แต่ว่าหั้นขายอยู่คุมื้อ
ครับ
ขายบ่ขาดมือนะ
ขายบ่ขาดมือ ทั้งปีเลยเนาะพ่อเนาะ
แม่น
บัดนี้หน้าใด อั่น ผักมันปลูกยากกว่าหมู่ครับพ่อ
หน้าฝนครับ
หน้าฝนปลูกยากกว่าหมู่
หน้าฝนปลูกยากเพราะว่ามันดินมันชื้นแรง
ดินมันชื้นแรง
เวลาฝนตกมาก็ระวังยาก
โอ้
คันฝนตกหนักเกิดให้ดินชุ่มแรงดินเมือกแรงก็เฮ็ดให้ผักเน่าผักเปื่อยไป
ครับ มีปลูกผักหยังแหน่ครับพ่อนี่
มีต้นหอมผักสะระแหน่หอมเปรย์กันทรายโหระพากะเพราถั่ว
บักถั่วนำ
หัวตะไคร้
ครับ
ต้นข่าหัวข่าบักบวบถั่วพู
บักหลายเลย <laughs> เว้าง่ายง่ายเลยเราไปนั่งวางขายนี่มันสิมีหลายตัวเลือกว่าเถาะไป
แม่นไผมาว่าอยากได้แน้วใดก็เลือกเอาหั้นนะ
โอ ครับ
เขาก็พอผักเขามันหลายอย่างอยู่แล้วบาดนี้คือเฮ็ดให้ลูกค้าบ่ผิดหวังว่าง่ายๆซะส่ำเข้าร้านค้าใหญ่ๆเลย
โอ้โฮ
อยากได้ผักหยังก็ได้จั่งซี้นะ
ครับ
มันก็เลยสำบาย
บ้านเรานี่เป็นตลาดสดของผักเลย
แม่น
ที่ สำคัญคือว่าปลอดสารพิษ
ตัวนี้ปลอดสารพิษแต่ว่าเจ้าอื่นบ่รู้นำ
<laughs>
<laughs> บ่รับประกัน
ครับ โอ้โฮ นี่ครับ เดี๋ยวอันนี้ก็เป็นบ้านแล้วเนาะพ่อเนาะ ย่างขึ้นมานี่
แม่นกำลังสิเป็นบ้านที่
เป็นจั่งใดครับพ่อเมื่อยบ่เฮ็ดสวนจั่งซี้
ก็คันผู้ใจบ่สู้ก็ท้อแท้คือกันแหละ
ครับ
คันผู้ใจบ่สู้คันผู้ใจสู้ใจมันอยู่นำกับหั้วกับสวนนี่ก็พอเฮ็ดไป
พอเฮ็ดไป
พอเฮ็ดพอสิไปไคกว่าไปเฮ็ดงานรายวัน เฮ็ดงานก่อสร้างรายวันในเมืองอยู่
ครับ
ถึงแม้ว่าสิเมื่อยก็เมื่อยอยู่นำงานเจ้าของอยู่นำเรือนเจ้าของก็ไคกว่าไปงานทางอื่น
ครับ เมื่อยในร่มพร้อม
เมื่อยกว่าอยู่ในร่มก็ไคกว่าไปตากแดด
บัดนี้พ่อปลูกมานี่ผักมันได้ผลตลอดบ่พ่อผักมันงามให้ได้ขายตลอดเลยบ่
มันก็ขาดเป็นบางช่วงช่วงใดฝนเร่งๆนี่ก็จะยุบแหน่
โอ้
เฮ็ดให้สิผักเสียหายก็เราก็ขาดช่วงนั้นล่ะช่วงฝนเร่งๆมันก็เฮ็ดให้ผักยุบ
ครับ ครับ
เลยขายบ่มันก็ขายบ่ทันขายนำ
อืม
คันช่วงใดได้แดดนี่เออโอเคเพราะว่าผักเรามันชื่นตลอด
ครับ
บ่เหงา
ได้รับผลกระทบจากฝนอยู่คือกัน
แม่น
พ่อมีเทคนิคแก้จั่งใดครับบัดนี้ไปพ้อผลกระทบแบบนั้น
คันมันได้ฝนเร่งมาดินเลนแล้วแก้ไขบ่ได้แหละ
ครับ ยังบ่ทันได้มีวิธีแก้ไขเลย
ยังอยู่ยังหาบ่ทันพ้ออยู่จักแก้ไขแนวใด
เพราะว่าของเรานี่บ่ได้เฮ็ดเป็นโรงเรือนเนาะครับเนาะ
แม่นบ่ได้เฮ็ดเป็นโรงเรือนคือเขาเจ้า
ครับ
เราปลูกไปตามพื้นที่
ปลูกไปตามพื้นที่ อยู่หม้องนี้เป็นดินถมใหม่อีกต่างหาก
แม่น
เป็นดินถมใหม่ แต่ว่าไปลอกเอาดินนามา
ดินไร่นาลอกดินไร่นามาถม
ครับ
บ่ได้ไปเอาดินทางอื่น
ข้างข้างบ้านนี่ก็มีผลไม้มีบักม่วงนำเนาะครับเนาะ
มีบัวมีมะละกอนี่
มะละกออยู่ข้างบ้านนี่แหละหวัดดีครับพ่อ นี่ มีหญ้าให้งัวพร้อมเล็กน้อยครับ โอ้ บักม่วงมันสิสุกบ่ฮึพ่อนี่ครับนี่
ของเพิ่นเด้เป็นของเพิ่นเด้ม่วนนี่จักหน่อยมันเหลืองขึ้นมานี่ก็สุกเหลืองขึ้นมาสุด
<laughs> โอ้ ครับ นี่ครับปลายก็เริ่มเหลืองแล้วงามงามครับพี่น้อง บักม่วงน้ำดอกไม้บ่พ่อครับนี่
แม่น
นี่ล่ะปุ๋ยพ่อก็ใส่ตัวนี้แหละหวัดดีครับนี่
นี่ <laughs> ปุ๋ยขี้ไก่นี่
โอ้พ่อเน้นใส่เป็นขี้ไก่บ่ครับ เอ้าบัดยังพ่อเลี้ยงงัวอยู่คือบ่ได้ใส่เป็นปุ๋ยขี้งัวครับพ่อ
ใส่คือกัน
ใส่คือกันอยู่
ใส่คือกันคือซุมสะระแหน่ใส่ขี้งัว
โอ
เพราะว่าใส่ขี้ไก่มันสิยุบเด้
้ ครับ
คันสะระแหน่เอาขี้ไก่ไปใส่มันสิยุบเปื่อยตายไปเลย
บ่ครับ
คันเอาขี้งัวใส่นั่นดี
ไปเบิ่งเงินรายปีครับพี่น้อง อันนี้เป็นเงินรายวันพอได้จับได้บายเนาะพ่อเนาะ
อืม
เงินรายปีก็มีเหมือนกัน <laughs> นี่วันนี้ก็เป็นบักถั่ว พริกไทยก็กำลังมีครับนี่ครับ มีพริกไทยพร้อม มีต้นกล้วยพร้อมครับนี่ <laughs> ทำสวนข้างบ้านอย่างมีความสุขสบายใจครับบ่ได้ไปรับทางอื่นมาขาย แต่ว่าก็ต้องมีใจในการขายนำเนาะพ่อเนาะ
แม่นใจ ไปนั่งเฝ้าแดดหมดมื้อโอ้ย
ต้องมีใจไปนั่งขายพร้อม แล้วก็มีทักษะการปลูกผักเนาะครับเนาะ นี่ครับ เงินรายปีเลี้ยงงัวจักตัวครับพ่อนี่
สี่
วัวสี่ตัว หญ้างัวนี่ก็ไปตัดทางอื่นมาให้บ่พ่อ
บ่เด้เนี่ย อยู่หน้าเจ้าของกันน่ะ
ครับ โอ้ อยู่ทางลุ่มพุ่นก็ปลูกหญ้าอยู่ แต่ตัวงามเลยครับพ่อ
อืมใครเรื่อยอยู่
ตัวละจักบาทครับนี่งัว
มันว่าแม่ขาวกับแม่ยืนหน่อยแม่รักเจ้าอยู่กลางเนี่ยมันว่า ซ้ำบ่ได้ซื้อมาพอซื้อมาเอาขายหนูบ่ได้เทือนไปเบิดล่ะ
โอ้ ขายลูก งัวสองตัวนี้ซื้อมานี่ขายลูกได้ทุนคืนแล้ว
เนี่ย ยังแต่ตัวนี้กับตัวนอนเนี่ย
ตัวนี้ ครับ ที่เหลือก็เป็นกำไรแล้ว
ยังแต่ตัวเจอนี่กับตัวนอนนี่พอได้
ตัวละจักบาทครับพ่อซื้อมา
ซ้ำแสนหนึ่งเนี่ย
โอ้ แพงแพงอยู่เนาะพ่อเนาะ งัวมีราคา
ว่าราคาแพง ไปตามยุคตามสมัยของมัน
ครับ งัวมีราคา บัดนี้ขายไปได้ปานใดครับพ่อ
เดี๋ยวหายไปก็อันนี้คือจังเขาขาย130,000บ่ขายนี่
โอ้ ครับ มีเงินแสนอยู่หลังบ้านที่สันพ่อนี่
<laughs>
<laughs> เงินเก็บรายปี ครับว่างหันพ่อก็กำลังล้างผักไปขายอยู่เนาะพ่อเนาะ
แม่น
นี่ครับแม่บ้านแม่บ้านก็กำลังล้างผักอยู่ <laughs> แม่สวัสดีครับ เอาไปจักมัดครับแม่ครับมื้อนี้
บ่รู้คือกัน
<laughs> เก็บไปเรื่อยๆตะไคร้ก็ได้ขายเนาะแม่เนาะ
เก็บไปเรื่อยเรื่อย แม่น
โอ้ นี่ครับ สินค้าครับพี่น้องครับ
ว่าแต่กินเป็นได้ขายเบิดแหล้วมันกินเป็น
ว่าแต่อิหยังกินได้นี่ได้ขายเบิดเลย
แม่น
โอ้โห พี่น้องครับ เดี๋ยวน้องน็อตพามาเบิ่งสินค้าครับผมมื้อนี้ บ่ได้ไปรับทางใด ปลูกเองขายเอง <laughs> นี่ครับ บัดนี้ช่วงโควิดนี่ได้ขายดีบ่พ่อครับ แม่ครับ
เป็นบางมื้อ ลางมื้อก็ดี ลางมื้อก็บ่ดี
ลางมื้อก็ดีลางมื้อก็บ่ดี
แม่น เดี๋ยวนี้สิอืดอืดแหน่ เขาเจ้าเบิดเงินบ่จัก
ครับ บัดนี้มาเฮ็ดสวนเป็นจั่งใดครับพ่อ มันต่างจากไปเฮ็ดงานบ่ครับ
ห่วยมันก็ต่างกันอยู่แหล้วเฮ็ดสวนเป็นของเจ้าของกับไปเฮ็ดงานรับจ้างมันคนละอย่างกันเนาะมันคนละ ใจมันมาอยู่กับสวนแล้วก็เฮ็ดสวนนี่ตีไปก็ดี
ครับ
บ่ได้ไปเป็นขี้ข้าเขา เป็นขี้ข้าเจ้าของเองก็สำบายเราเมื่อยเราก็ได้เซา
ครับ
เราไปเฮ็ดงานรับจ้างไปเป็นลูกน้องเขานี่เมื่อยเราก็บ่ได้เซาเขาบ่สั่งให้เซา
ครับ
มันก็คนละอย่างกันนะ
คนละอย่างกันเลย
แม่น อิสระกว่ากัน
<laughs> ครับ อิสระกว่ากันนำ ม่วนม่วนบ่พ่อครับ
คันจิตใจเรามันมักเนี่ยมันก็ม่วนตั่วเฮ็ดสวนตื่นขึ้นมายามมื้อเช้าเห็นแนวเฮ็ดผักงามๆมันก็ดีใจก็ม่วนเฮ็ดจิตใจเราเพลิดเพลินไปนำ เมื่อยก็พอสู้อยู่คันใจเรามัก
ครับ
คันเรามันบ่มักนี่เฮ็ดจั่งใดก็บ่ม่วนแหล้วเนาะ
ครับ <laughs> เปิดหน้าต่างบ้านออกมาก็เห็นสวนแล้วเห็นผักเราแล้ว
แม่นแนมเห็นผักนี่ก็ ภูมิใจตั่วเราเฮ็ดได้มันงาม
อืม บัดนี้มีมื้อใดบ่พ่อสิบ่ได้เอาผักไปขายตลาดนี่
ก็มีเป็นบางมื้อคือกันเพราะว่า ลางเทื่อคือวันจันทร์เพิ่นมีตลาดนัดจั่งซี้ คันเราบ่ไป ก็ได้
ครับ
เพราะว่า มื้อช่วงตลาดนัดนี่มันมื้อตลาดนัดผักมันหลายเพราะมันมาหลายบาท
ครับ โอ
มันก็เลยเฮ็ด้ให้ผักบ่ค่อยได้ขาย
ครับ
มันก็เลยไปมื้อจั่งซั้นน่ะกับมื้อใดฝนตกยามมื้อแลงจั่งซี้ก็บ่ได้ไป
ครับ
เพราะว่ามัน ตลาดบ่มีแนวมุงบ่อนเราไปขายของยามมื้อแลงอะ
โอ้
เป็นตลาดสี่แยกนำหมู่บ้านซื่อๆ
ครับ
อันคือตลาดใหญ่คืออยู่ตลาดใหญ่ในกลางบ้านนั่นบ่มีปัญหาแล้วตัวนั้น
ครับ บางมื้อก็บ่ได้ไปอยู่
แม่น
คันมื้อบ่ไปตลาดเฮ็ดจั่งใดมีเงินใช้พ่อบัดนี้
มันก็มีอยู่ดอกเนี่ยบ่ได้ไปมื้อเดียวพอเนาะ <laughs> บ่ได้ไปหลายมื้อเดะบ่ได้ไปมื้อหนึ่งสองมื้อมัน
<laughs> ครับ
ก็มีเงินเก็บพอได้ใช้อยู่มื้อจั่งซั้น
นี่ครับ สินค้ากำลังจะออกตลาดครับ สินค้าปลอดภัย ใส่บัดนี้ปุ๋ยพ่อใส่เป็นตัวใดครับบัดนี้ให้อันผักเรางามนี่
ปุ๋ยกากระต่ายสูตร15 15นี่แหละ
ปุ๋ยตรากระต่ายสูตรเสมอ
แม่นสูตรเดียวสูตร15 15
ครับเราใส่ยามใดเนี่ยพ่อใส่ปุ๋ย
ก็เบิ่งแล้วแต่มันก็บางเทื่อนี่ผักบางอย่างก็ใส่เทื่อเดียวก็พอได้เก็บนะบางอย่างมันก็ใส่สองถึงสามเทื่อ ห่างจากกันประมาณจัก10กว่ามื้อก็เบิ่งผักเขาต่างตาก็จั่งค่อยอ่อยบ่ได้ใส่เทื่อละหลายใส่เทื่อละน้อย
เบิ่งอะ
แต่ว่าเน้นอีหลีก็ปุ๋ยคอกแหล้วตัวนี้หนัก
ครับ เน้นปุ๋ยคอก
แม่น คือผักสะระแหน่นี่ใส่ปุ๋ยคอกปุ๋ยขี้งัวอย่างเดียว
ครับ
ปุ๋ยคอก
ก็คือจั่งเราเบิ่งอาการผักเรา คันมันทรงบ่งามก็เอาปุ๋ยอ่อย
อ่อยค่อยๆอ่อยไปเรื่อยๆอย่าไปใส่หนักทีเดียวใส่หนักทีเดียวมันสิตายได้คือกัน
ครับ โอ้ เค็มปุ๋ยตาย
มันเค็มปุ๋ยตาย
บัดนี้น้ำพ่อเอาน้ำบาดาลเรานี่บ่ครับรด
แม่นน้ำบาดาลธรรมดานี่แหละแต่ว่าใส่ซัมเมอร์
ใส่ซับเมิดเอา ก็รดปลูกผักได้มาเลยเนาะครับเนาะ
แม่น
น้ำบาดาล <laughs> เฮ็ดสวนอยู่กับบ้านครับพี่น้องครับน้องน็อตพามาเบิ่งมื้อนี้ โอเคครับพ่อเสาครับมื้อนี้ขอบคุณคุณพ่อเสาสว่างแก้วหลายๆครับพ่อที่พามาเยี่ยมชมครับพ่อขอบคุณครับผม
ครับครับครับขอบคุณครับ
<laughs> ขอบคุณแม่ครับที่พามาให้เบิ่งสวนครับแม่ครับขอบคุณครับผม